ตอนนี้เราก็ใส่ยางในเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีเสียงยิง
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับโอเคก็สำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ตามผมเข้ามานะครับผมว่าตอนนี้อีหมูแดงของผมมันหายไปไหนแล้วนะครับไม่เห็นเอามาทำคลิปเลยคือมันด้วยความที่ฝนมันตกทุกวันนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะออกไปทำคลิปได้นะครับพอฝนมันตกเนี่ยผมก็เลยต้องจอดอีแดงไปนานนะครับผมอีหมูแดงของผมนะมันไม่ได้ออกมาขี่ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็จอดจนฝุ่นเกาะแล้วนะและตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนอีหมูแดงนะครับ
Okay.
<laughs> โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผม
Okay.
จะกลับมาอัปเดต ว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันเพิ่มเติม ก็ยังเป็น step เดิมอยู่นะครับผมก็ step ไหน ก็ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับผมก็กลับไปดูกันได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับก็พอดีว่าผมจอดนานแล้วยางหลังเนี่ยของผม มันมีอาการเหมือนกับว่ามันรั่วมันซึมอยู่นิดนึงนะครับผมก็เลยได้ออกไปซื้อยางในมา ทุกคนเชื่อไหมครับว่าผมได้ยางเทพมาโอเคส่วนจะเทพขนาดไหนนั้น เดี๋ยวผมจะบอกคือมันเป็นยางในที่ปกตินะครับเป็นเบอร์ปกติเลยสำหรับรถเราที่ใช้ก็คือเราจะใช้เป็นยางเล็กยางในมันก็จะใช้เบอร์200ธรรมดาใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าที่ผมไปได้มาคือมันแบบว่ามันโคตรเทพอ่ะอย่างเทพเลยโอเคเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า มันเทพยังไงนะเดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ กับยี่ห้อยางนะมันไม่เกี่ยวนะครับผมแต่ว่าที่ผมไปซื้อมาเนี่ยผมได้ในราคาที่แบบว่า แม่งราคาโคตรเทพอ่ะทุกคนโอเคไปดูยางในก่อนดีกว่าไปตอนนี้เราก็มาอยู่กับยางในนะนี่นะครับที่ผมได้มาก็เบอร์200ขอบ17นี่เลยนะครับผมให้ทายก่อนนะ
Okay.
ว่ายางในตัวเนี้ย ผมได้มากี่บาทนะครับ โอเคก็นี่นะครับ ก็เป็นยางในมอไซค์ปกติเลยเบอร์ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ โอเคก็ตอนนี้คือยางหลังผมอ่ะมันเหมือนมันซึมนะครับผมว่าจะเอาออกแบบ ไปขี่เล่นแล้วก็ไปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับผมซึ่งราคาที่ผมได้มานะครับ โคตรเทพอ่ะ ยางในอย่างเดียวนะครับ85 บาท โห แบบว่า คือแบบยางเทพนะก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนว่าใส่ยางเทพแล้วมันจะแบบแรงขึ้นไหมนี่โอเคก็นี่นะครับผมหมูแดงก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ขายใช่ครับยังไม่ได้ขายนะครับผมนี่นะ ก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ขายไปไหน นี่อยู่นี่อยู่โอเค นี่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนยางในก่อนเดี๋ยวเราไป test กันดูว่ายางในเทพนะมันจะทำให้หมูแดงของผมเนี่ยวิ่งดีขึ้นไหมนะครับผมโอเค เจอกันหลังตอนที่ผมเปลี่ยนยางในเสร็จแล้วโอเคไปโอเคตอนนี้เราก็ใส่ล้อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใส่ล้อเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูนะครับผมเพื่อนๆนะว่ายางในเทพมันจะทำให้รถแรงขึ้นไหมเนาะผมก็อยากรู้เหมือนกันไปเจอกันตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วก็ไป test กันไป
โอเคนะผมทุกคนตอนนี้เราก็ใส่ยางในเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เราก็ออกมาพร้อมที่จะ test <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่า มันจะมีควันว่ะทุกคน ไม่ใช่นะไม่ใช่ควันขาวนะครับผมโอเค ก็เป็นควันแบบ โอเคได้อยู่ไปเราก็ไป test ลองยางเทพกันดีกว่าเดี๋ยวแบต กล้องผมจะหมดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันด้วยดีกว่านะครับผมโอเคไปกัน เฮ้ยใส่ยางนี่มันดีจริงๆนะทุกคน <laughs> เกี่ยวกันหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับ แต่มันขี่ดีขึ้นอ่ะ <laughs> สงสัยยางแม่งราคาแพงอ่ะ85 บาทโอ้โห ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนมันแพงเกินอ่ะ โอ้ยางใน85 บาท ผมนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับผม โอเคเราไป หาที่เติมน้ำมันกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เหมือนว่ามันจะเป็น ผมต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับไม่ชอบไปทางนี้ว่ะ แต่ว่าน้ำมันผมมันจะถึงปั๊มหรือเปล่าอะดิทุกคน ไม่รู้นะก็ต้องขี่ลองกันดู
Okay.
กลัวน้ำมันหมด ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โหยิงด้วย โอ้โหได้ยินไหมทุกคน ได้ยินเสียงรถผมมันยิงไหม <laughs> ยังขับมันเหมือนเดิม เพิ่มเติมน้ำมันจะหมดหรือเปล่าวะ ถึงปั๊มไหมเนี่ย โอ้โหตกหลุม ขับมันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีเสียงยิง โอ้ยไม่ได้ขี่นานนะทุกคน ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม มีลั่นด้วย เฮ้ยไม่ติดเว้ย ดับเฉยเลยทุกคน โอเคผมก็จะเติม นี่แหละครับผมน้ำมันที่ผมจะเติม95
เติมเท่าไหร่คะ
เอา95 101ครับ โอเคนะผมเราก็สตาร์ทในปั๊มเมื่อกี้คือตกใจเป็นแถบเลยนะครับ <laughs> โอเค เราก็จะได้ไป test กันต่ออีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เมื่อกี้น้ำมันหมดก็แวะเติมน้ำมันไปก่อน ยางเทพยางเทพเราต้องไป test ยางเทพกันสักหน่อยนะครับ <laughs> ขอขี่เล่นสักหน่อยก่อน เทพเกิน85 บาท มีแพงกว่านี้อีกวะ <laughs> โอ้โห มีแต่รถใหญ่ทั้งนั้นเลย รถเยอะด้วยนะครับ ไปทุกคน ขับมันเหมือนเดิมอ่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ขับนาน แต่ว่ารถเยอะ ก็ถือว่าเอาออกมาลองเครื่องกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม <laughs> พามาขี่เล่นชมวิวทิวทัศน์หลังจากที่ฝนตกมานาน หลายวันติดต่อกันเราก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะครับผมคงคลิปนี้ไม่ได้ออกมาทำเลยนะครับ สำหรับของผมเพราะว่าฝนตกมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
Okay.
ผมเริ่มเบื่อเลย อยากจะทำคลิปนะครับผมแต่ว่าทำไม่ได้ ไม่ได้ขี่นานรู้สึกว่ามันจะแบบ สะดุดนิดๆนะช่วงรอบต้นไม่รู้เป็นอะไร ตอนนั้นยังดีอยู่เลยสงสัยแคมต้องโดนแคมใหม่แล้วแหละ เดี๋ยวไม่รู้ว่าหวยจะออกที่ใครนะสำหรับแคมที่ผมจะใช้ใหม่นี้เพราะว่าตอนนี้คือใส่แคม59อยู่มันไม่ตรงสเปคนะ มันก็แบบว่า ไม่รู้อะ มันไม่ใช่นะครับทุกคน ผมละเซ็งอะ สงสัยน้ำมันจะหมดเมื่อกี้ที่มันยิงตับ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 นะพอเติมน้ำมันเข้าไปแล้วก็ ปกติเหมือนเดิมแต่ว่ารอบต้นแม่ง ยังสะดุดอ่ะต้องไปไล่หากันใหม่อีกนะครับโอ้เบื่อว่ะเซ็ง ไม่ได้ขี่นานๆแล้วมาขี่นะมันเป็นอารมณ์แบบว่า เฮ้ยไม่ได้ดั่งใจเหมือนเดิม อะไรกันครับเนี่ย โอเคแล้วประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ชมกันเรื่อยๆเดี๋ยวต้อง รอแคมมาก่อนนะเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้แคมมันเหมือนจะไม่ได้แล้วนะครับผม เหนื่อยใจกับตัวเอง โอเคแล้วก็เหมือนกับว่า เสียงท่อมันจะแบบแม่งๆนะครับ เดี๋ยวผมลองทำใหม่ดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวรอติดตามกันดูว่า เปลี่ยนแคมกับ ทำท่อใหม่เฮ้ยไม่ใช่ทำท่อหรอกเดี๋ยวน่าจะหาวิธีอะไร ทำมันสักหน่อยนะให้เสียงมันซอฟต์ๆลงกว่านี้อีกนิดนึงก่อนนะครับโอ้ รู้สึกว่าเสียงรั่นเหลือเกิน <laughs> โอเค ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ชิวๆออกมาชิวๆกัน โอเคไปละคลิปนี้บ๊ายบาย